คุณธนัทเมื่อวานนี้เนี่ยมันมีข่าวที่สื่อมวลชนเนี่ยเสนอน่าสนใจคืออยู่ๆเนี่ยมันมีข่าวว่าปปช.ยุติคดีโรลส์รอยซ์คืน7ปีคืนความบริสุทธิ์ให้อดีตผู้บริหารปตท. 3-4 เจ้าเสนอพร้อมกันนะคะก็คือมี กรุงเทพธุรกิจนะคะPost Today แล้วก็ฐานเศรษฐกิจเนื้อความเนี่ยคือพูดง่ายๆน่าจะเป็นข่าวแจกหรือ Press Release จากปตท.นั่นแหละอันนี้ดิฉันตั้งข้อสังเกตไว้นะคะเพราะว่าเนื้อข่าวเนี่ยเหมือนกันหมด ข่าวเนี่ยเริ่มต้นว่าเมื่อ 13 พฤษภาคม ปี 2568 เวลา 9 นาฬิกาปปช.ก็คือสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติเนี่ย ประชุมองค์คณะไต่สวนเนาะเรื่องคดีที่ผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงเจ้าหน้าที่ปตท.เนี่ย บริษัทปตท.จำกัดมหาชนอาจมีความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่กรณีเอื้ออำนวยประโยชน์ให้แก่บริษัท Rolls-Royce Energy System นะคะให้จัดซื้อเครื่องเพิ่มแรงดันก๊าซธรรมชาติและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องในโครงการหลายรายการของปตท.ก็ไล่เรียงมาแล้วก็บอกว่าคดีนี้เนี่ยในที่สุดมติเป็นเอกฉันท์ของการปปช.ก็คือว่า ถือว่าคดีนี้ยุติเพราะบอกว่าข้อหาทั้งหมดออกไปไม่ปรากฏพฤติการการทุจริตต่อหน้าที่หรือการเอื้ออำนวยประโยชน์แก่ประชาชนไม่พบการเรียกรับสินบนจากโรลส์รอยซ์ สะท้อนความหมายและผลในทางระบบฉะนั้นเนี่ยจึงคืน คดีนี้เนี่ยตอนข่าวทั้ง3ชิ้นที่จาก3สื่อเนี่ยเขียนเหมือนกันว่าเนี่ยคืนความบริสุทธิ์คืนความเป็นธรรมให้กับผู้บริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์นะคะ ดิฉันสงสัยว่าทำไมข่าวนี้เนี่ยจึงแจกออกมาพร้อมกัน
อืม
ถ้าเป็นการประชุมเมื่อ 13 พฤษภาเนาะแล้วก็ 13 พฤษภาพอดิฉันย้อนกลับไปดูหาข่าวต้นทางที่กรรมการปปช.แถลงเนี่ยไม่เจอ
อ่า
นะคะ นั่นแหละประเด็นน่าสงสัยแต่อยากจะย้อนอย่างนี้แล้วกันไหนๆคุณผู้ฟังเนี่ยก็คิดว่าเรื่องนี้น่าสนใจนะคะเพราะว่าเมื่อปี 2560 นะคะก็คือปี 2017 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยประเด็นเรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคดีที่ไม่ได้เป็นประเด็นในประเทศไทยนะคะ ก็คือว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากปี 2560 เนี่ยโทษค่ะปี 2550 สืบเนื่องจากกระทรวงยุติธรรมสหรัฐเนี่ยมีการสอบสวนกรณีจ่ายเงินสินบนของบริษัทโรลส์รอยซ์นะคะซึ่งเป็นบริษัทในสหราชอาณาจักรเนี่ยแล้วก็บริษัทในเครือบริษัทลูก ไปจ่ายเงินในหลายๆประเทศ แล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือโครงการของปตท.สผ.
ซึ่งโรลส์รอยเนี่ยได้จ้างตัวกลางแล้วก็จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับตัวกลางนะคะสินบนเนี่ยก็ถูกจ่ายไปกับเจ้าหน้าที่ปตท.สผ.เพื่อให้ได้เป็นผู้มีสิทธิ์เข้าทำสัญญาเพื่อส่งโครงการนี้นะคะซึ่งคดีนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ เป็นแค่ว่ามีการสืบสวนเท่านั้นแต่ในที่สุดเนี่ยมีคำพิพากษาศาลรัฐบาลกลางประจำรัฐโอไฮโอตอนใต้เนี่ยบอกว่าบริษัทลูกของปตท.เนี่ยคำพิพากษาออกมาเมื่อปี 60 นะคะบอกว่าบริษัทลูกของโรลส์รอยเนี่ยนะคะมีส่วนรู้เห็นในการจ่ายสินบนกว่า 35 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับนายหน้าเป็นค่าคำปรึกษาด้านการค้าโดยเงินดังกล่าวเนี่ยถูกจ่ายในนามค่าคอมมิชชั่นให้กับบริษัทด้านพลังงานหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะ คือคนจ่ายถูกจับถูกปรับนะคะแต่ในไทยเนี่ยกลับบอกว่าคดีนี้ปตท.สผ.เจ้าหน้าที่ปตท.ไม่มีความผิดนะคะซึ่งน่าสนใจเพราะว่านี่ไม่ใช่คดีแรกที่ในต่างประเทศเนี่ยมีการจับผิดแล้วก็ลงโทษแต่ไม่มีผลในไทยย้อนหลังกลับไปคงจะคุ้นๆกันไอ้ Alpha 6 หรือว่า GT 200 เนี่ยโอ้โหซึ่งในต่างประเทศเนี่ยคึกคักมากในที่สุดศาลไทยยกฟ้องนะคะคดีนี้โดยให้เหตุผลว่าบริษัทเป็นแค่ผู้นำเข้าเครื่องไม่รู้เห็นการจัดแสดงเอกสารที่มีคุณสมบัติเท็จนะคะส่วนกรณีของ GT 200 เนี่ยก็มีความผิดแต่ไม่ถูกขึ้นบัญชีดำแล้วก็ยังรับงานกองทัพได้สำหรับบริษัทที่ดำเนินการนี่ก็คือบริษัท AVA ZCOM นะคะก็ยังดำเนินการได้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกรณีของโรลส์รอยที่ให้สินบนกับการบินไทยให้สินบนกับปตท.นะคะกว่าครึ่งคดีหมดอายุความ แล้วก็มาล่าสุดคดีนี้ค่ะทาง เอกสารข่าวแจกที่ทั้งกรุงเทพธุรกิจนะคะแล้วก็Post Today แล้วก็รวมทั้งฐานสกิจเทศเศรษฐกิจลงเนี่ยบอกว่าคืนความยุติธรรมให้กับปตท.ก็เป็นเรื่องที่คุณผู้ฟังต้องไปคิดต่อค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องเด่นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ